นี่นะครับ จะพาเดินชมฮะ ดอก ทิวลิปหลากสีหลายพันครับ สวยนะครับ นี่ครับมีหลายแบบ สวนสัตว์ที่เมืองสต็อกโฮล์มครับ วันนี้หยุดงานเลยมาเที่ยวครับ มีชื่อด้วยนะครับมาจากประเทศ อะไรก็จะบอกนะครับมีหลากสี อือฮึ นั่นนั่นครับ ข้างหน้าเป็นภูเขาครับ วัดฮะ แต่วันนี้ ซากุระได้ร่วงหมดแล้ว ไม่มีมีแต่ดอกทิวลิปนะครับ เราจะให้เดินดูดอกทิวลิป นี่ครับ มี หลายพันนะครับ กำลังถ่ายกันนะครับ นี่ครับ